สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกคลิปนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้พงก็จะพาไป เที่ยววัดหนองผักชีเนาะหรือว่าวัดหลวงพ่อสูงนะครับ หรือว่าเป็นวัดชื่อวัดใหม่นะครับ ก็เป็นวัดราษฎร์นิยมธรรมนะครับผมเดี๋ยวพงจะพานั่งรถเมล์เนาะ รถเมล์ไปวัดกันนะครับผม ก็เริ่มต้นตั้งแต่ วัดพระศรีเนาะวัดพระศรีบางเขน ก็จะมาลงที่ตลาดยิ่งเจริญนะครับ นี่ครับก็เป็นตลาดยิ่งเจริญนะครับผมสมัยก่อนก็จะเป็นสังกะสีนะครับผมแล้วก็มี ไม้กาดเนาะ น้ำก็ท่วมนะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็บริเวณนี้ก็ เปลี่ยนไปเยอะเลยครับตามชื่อนะครับตลาดยิ่งเจริญ การเดินทางก็สามารถไปได้ เดินทางไปหลายแบบนะครับก็ ทั้งรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวเนาะก็มาลงตลาด สะพานใหม่ หรือว่าจะใช้รถสองแถวก็ได้นะครับตั้งแต่วัชรพลหรือว่า อยู่ฝั่งรามอินทราก็จะมีรถสองแถว รามอินทรา19นะครับ19 21 23เนี่ยนะฮะก็วิ่งมา ซอยสายหยุดเนาะ ซอยสายหยุดแล้วก็วิ่ง ไปที่ตลาดยิ่งเจริญนะครับผม อันนี้เป็นถนน เทพรักษานะครับผมซึ่งตัดใหม่เนาะก็มีป้ายรถเมล์นะครับแต่ว่ายังไม่มีรถเมล์ผ่าน นี่ฮะก็เป็นรถสองแถวเนาะที่วิ่งจากสะพานใหม่ มาบริเวณรามอินทราซอย19นะครับรถก็ออกทุก20นาทีนะครับสำหรับเพื่อนๆอยู่ฝั่งรามอินทราก็นั่งรถสายตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับหรือว่า จะลงรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็ลง มาบริเวณ รามอินทรา19 21 23เนี่ยฮะก็สามารถต่อ รถจักรยานยนต์เนาะก็ประมาณ50 บาทนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็ ปากซอย รามอินทรา21 23นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพงจะพากลับมาที่ตลาดสะพานใหม่เนาะนี่ก็เป็นสถานีรถไฟ BTS สีเขียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพงจะข้ามไปฝั่งนู้นเนาะฝั่งพหลโยธินซอย52นะครับเพื่อนๆก็ จะเป็นทางเข้าวัด ราษฎร์นิยมธรรมนะครับหรือว่าวัดหนองผักชีหรือว่าวัดหลวงพ่อสูงที่ ทุกคนรู้จักกันนะครับผม สำหรับนี้ก็เป็นปากซอยวัดหนองผักชีเนาะ เดินเข้ามานิดนึงนะครับ ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์เนาะวินมอเตอร์ไซค์ก็ 20 บาทนะครับเพื่อนๆแต่จะมี2แถวนะครับ2แถวก็จอดอยู่บริเวณแถวๆวินมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่วันนี้จะไม่มีวิ่งนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆก็เป็นบริเวณจอดรถ2แถวเนาะเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าพงไม่ได้ใช้ทั้งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถ2แถวนะครับ ก็จะเดินเข้าไปประมาณ เกือบ3กิโลเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในซอยนะครับ ก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่ ก็มีผู้คนหนาแน่นนะครับ ที่นี่ก็จะมี วิทยาลัยเนาะก็จะเป็นนอร์ทกรุงเทพเนาะ ท้ายซอยก็จะทะลุไปถึง ถนนเทพรักษานะครับ ประมาณ 45 นะครับ ก็จะข้ามไปเทพรักษา 42 นะครับ ที่จะทะลุซอยรามอินทรา 19 ถึง 23 เนาะ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เริ่มเห็นหลังคาโบสถ์ของวัดหนองผักชีแล้วครับ สีฟ้าๆไกลๆส่วนซ้ายมือนี่ก็จะไป เพิ่มสินได้ครับเพื่อนๆ แยกไปเพิ่มสินได้ครับ
อ่า
จ้า
อ๋ออย่างด้วย20เดี๋ยวผมอุดหนุน สักห่อใช่ไหม
นะ
สักกล่องกล่องละ20ใช่ไหม
จ้า
เอองั้นผมเดินผ่านแล้วผมชอบอะไรที่โบราณโบราณ <laughs> แล้วขายยังไงไอ้นู่นอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนกัน
อ๋อ20เหมือนกัน
แต่
ขายมานานยังเนี่ย30 ปียัง
มาอยู่นี่พศ40นะ
เหรอแต่ผมอยู่นี่ ตั้งแต่ แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่นี่แล้วนะแต่ผมอยู่นี่ตั้งแต่สะพานใหม่ที่มันเป็นโอ้ยเป็นอะไรนะ เป็นสังกะสี
เป็นถนน เป็นถนนลูกรัง
เป็นสังกะสีแล้วก็เอาไม้กาดเดินตามตลาด
สะพานนั้นยังไม่มี
ครับ
มาก็สะพานไม่มี
ใช่ตอนนี้ผมก็ย้ายไปอยู่มินบุรีตอนนี้ผมจะมาวัดหลวงพ่อสูง เดินเข้ามา เออ <laughs> โอเคครับป้าขอให้ขายดีขายดีมา
สำหรับซอยพหลโยธิน 52 นะครับเพื่อนแทบจะไม่มีพื้นที่ปล่อยให้ว่างเลยครับ แต่ก็เห็นอยู่ 2 พื้นที่เนาะก็แถวๆบริเวณ DIY เอาครับเพื่อนๆครับก็มาถึง วัดหนองผักชี หรือวัดหลวงพ่อสูง นะครับ เดี๋ยวพงจะพาเข้าไปด้านในเนาะ สิ่งแรกที่พงจะพาเดินเข้าไปนะครับก็จะเข้าไป อุโบสถก่อนเนาะไปไหว้พระ ด้านในก่อนครับ วันนี้พงเข้าไปก็อุโบสถก็เปิดอยู่นะครับก็โชคดีครับก็จะได้พาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในกัน เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันครับผมไปกันครับเพื่อนๆ
ครับ สำหรับวัดราษฎร์นิยมธรรมนะครับผม เป็นวัด ราษฎรเนาะสร้างเมื่อ ปี 2540 ครับโดยนายเถินไม่ทราบนามสกุลนะครับได้อุทิศที่ดินและร่วมกับชาวบ้านสร้างวัดขึ้นนะครับผม ขนานนามวัดว่าวัดหนองผักชีนะครับ เนื่องจาก ที่ตั้งเดิมเป็นบึงว่างเนาะเลยลึกแถวบ้านเรียกกันว่าบึงหนองผักชีนะครับจึงตั้งชื่อตามภูมิประเทศนะครับปัจจุบันบึงดังกล่าวตื้นเขินเป็นท้องที่นานะครับและที่ดินจัดสรรต่อมา สมเด็จพระมหาธีรวงศ์นะครับผม พิมพ์ธรรมพระโรนะครับอดีตเจ้าอาวาส วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารนะครับได้เสนอขอเปลี่ยนชื่อเสียใหม่เป็นวัดราช นิยมธรรมนะครับซึ่งใช้เรียกขานกันมาจนปัจจุบันนะครับผมปูชนียวัตถุที่สำคัญนะครับของวัดคือ หลวงพ่อดำ ตำนานกล่าวว่าเป็นพระพุทธ รอยตามน้ำมาเกยฝั่งนะครับบึงหนองผักชี ที่ข้างวัดชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานในอุโบสถจนถึงปัจจุบันนะครับ องค์พระเป็นเนื้อสำริดสีดำนะครับเป็นศิลปะเชียงแสน นั่งสมาธิปางสะดุ้งมารนะครับ ซึ่งในช่วงเดือนกุมภาของทุกปีจะมีมหรสพเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เป็นเวลา7วัน7คืนนะครับเพื่อนๆครับผม
เดี๋ยวต่อกันไปเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพงก็จะพาเพื่อนๆไปกราบสรีระ ของหลวงพ่อสูงกันนะครับเพื่อนๆสมัยก่อนนะครับที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่จัดพิธีกรรม เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เช่นสวดภาณยักษ์เนาะ ครับผม เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณที่ สำหรับให้ เพื่อนๆหรือว่า ผู้ที่มาทำบุญเนาะมากราบสรีระของหลวงพ่อสูงกันนะครับนี่ฮะ ก็บรรจุไว้ในโลงแก้วเนาะ บริเวณรอบของ ศาลาที่บรรจุสรีระของหลวงพ่อสูงนะครับก็จะมี รูปภาพแล้วก็ประวัติต่างๆนะครับผม นี่ฮะก็มีของดีเนาะ มีของดีของหลวงพ่อสูงครับผมสมัยก่อนผมก็ ที่ท่านอยู่นะครับก็ได้ นิมนต์เนาะได้บูชาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับนี่ก็เป็นศาลาใหญ่นะครับสำหรับจัดพิธีกรรมต่างๆนะครับ นี่ฮะก็สำหรับที่พง จะพากลับไปนะครับก็จะเป็น เทพรักษา45เนาะที่ จะเดินทะลุถนนเทพรักษาตัดใหม่นะครับตรงนั้นจะไปวัชรพลนะครับถ้าตรงไป ครับผม ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานใหม่นะครับผม นี่ฮะถ้าไปตรงไปอย่างนี้ก็จะเป็นสะพานใหม่ ครับผมตรงข้ามฝั่งนู้นก็จะเป็นเทพรักษา42นะครับที่จะทะลุไปรามอินทรา19นะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้พงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ติดตามไว้คลิปหน้านะครับว่าพงจะพาไปเที่ยววัดไหนโดยนั่งรถเมล์นะครับผมสวัสดีครับ